ทั้งหมดครับผม ร่างเสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้ หนามากครับ ทั้งหมดก็90หน้า180มาตรา แต่ว่าเดี๋ยวต้องมาตรวจสอบว่าจะต้องมีการปรับปรุงยังไงการร่างกฎหมายเนี่ยเราต้องร่างให้เต็มที่ก่อน แล้วก็เดี๋ยวระหว่างตรงนี้ก็มาตรวจสอบ ผม ระหว่างรอการจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่ก็อยากพี่น้องประชาชนสบายใจและมั่นใจว่าผมไม่ได้ทิ้งงานนะครับระหว่างนี้ผมยังทำงานเต็มที่ให้กับพี่น้องประชาชนทุกเรื่อง
ความคืบหน้าในการแก้ไขกฎหมายพลังงานฉบับใหม่ ซึ่งรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาค ถือว่าเป็นนโยบายแล้วก็เป็นภารกิจที่ได้ดำเนินการมาตลอด
ในเอกสารมีความเห็นของกฤษฎีกาบอกว่าถ้าเกิดไปอุดหนุนบ่อยๆนี่อาจจะเป็นการบิดเบือนนะครับ
ตั้งแต่ช่วงนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน มาจนถึงนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบัน
อันนี้ท่านมองยังไงบ้างครับ
ล่าสุดในช่วงปลายเดือนสิงหาที่ผ่านมา
การช่วยเหลือประชาชนจะต้องเดินหน้าต่อไปใช่ไหมครับถ้าเป็นในแนวโน้มของกระทรวงพลังงาน
นายพีระพันธุ์ได้เปิดเผยว่าความคืบหน้าเกี่ยวกับการจัดทำร่างกฎหมายนั้นได้มีการทำ
การช่วยเหลือประชาชนมันก็ดีเข้ามา
ครับ
ร่างกฎหมายฉบับแรกนั้นแล้วเสร็จ
เพียงแต่ว่าอาจจะมีข้อกังวลจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ
โดยขณะนี้ได้มีการให้ผู้เชี่ยวชาญนั้นมาช่วยกันดูร่างกฎหมายฉบับนี้
ก็ ผมไม่เห็นนะ
และดูว่าจะต้องมีการแก้ไขอย่างไรบ้าง
ของ
ก่อนที่จะเสนอให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาต่อไป
กรณีของสมาคมขนส่งนะครับ ที่กังวลว่าถ้าเกิดว่าปรับเพดานดีเซลขึ้นไป 33 บาทเนี่ยอาจจะกระทบภาคขนส่งนะครับ
ซึ่ง กฎหมายฉบับนี้ มีสาระสำคัญในหลายเรื่องด้วยกัน
มาตลอด
โดยได้มีการกำหนดว่าการปรับราคาน้ำมันนั้น
ก็ได้รับการร้องเรียนมาเหมือนกันว่าเวลาเราลด
จะให้สามารถทำได้เดือนละ1 ครั้ง
ราคาประชาชน
ไม่ใช่ปรับราคาทุกวัน และปรับราคา
การตั้งเพดานไว้ 33 บาทนี่หมายความว่ารัฐบาลนี้จะตรึง
ได้ตามความจริงของต้นทุนน้ำมัน ผ่านระบบ Cost Plus ซึ่งหมายถึงระบบที่
ราคาอยู่แค่นี้ใช่ไหมครับจะไม่ให้ขยับขึ้น
ก็
คิดราคาตาม
ไปครับ
พยายามครับที่ผ่านมาเราก็พยายามตรึงเท่าที่จะตรึงได้
ต้นทุนที่แท้จริง ซึ่งใช้แทนระบบอ้างอิงราคาน้ำมันต่างประเทศ
ที่ผ่านมาเราตรึงได้ที่ 30 ก็ตรึง
หรืออ้างอิงราคาน้ำมันตามตลาดโลก ซึ่งการปรับราคานั้นจะต้องกำกับดูแลไปถึงต้นทุนต่างๆ
ตอนนี้เรายังตรึงไม่ได้เพราะว่า เราใช้ผ่านมา50
ซึ่งกลไกแบบนี้จะนำไปใช้กำกับดูแลของการจำหน่ายราคาก๊าซหุงต้มในประเทศด้วย
เราใช้วิธีตรึงเรื่อยๆมันก็อยู่ที่เงินในกระเป๋า อันไหนมากก็ตรึงได้มาก
กฎหมายฉบับนี้ยังเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการขนส่ง
น้อยก็ตรึงได้น้อย ตอนนี้เงินมีน้อยก็ต้องตรึงได้น้อย
ผู้บริการสาธารณกุศล
เดี๋ยวเราเก็บเงินได้ใหม่เราก็ตรึงได้อีก
รวมไปถึงสหกรณ์การเกษตรการประมง
นะครับแต่ว่าระบบเนี้ย
สามารถจัดหาน้ำมันใช้ได้เอง
ระบบ
เพราะถือเป็นการค้าเสรีอย่างแท้จริง
นะครับวิธีใช้เงินที่มือถือมันไม่ใช่
ประชาชนต้องมีสิทธิ์ในการหาพลังงานของตัวเองมา
กฎหมาย
จะแล้วเสร็จประมาณเมื่อไหร่ครับ
ใช้ได้ด้วย ถ้าหากผู้ประกอบ
เราเขียนกฎหมาย
อีกกี่เดือน
การสามารถจัดหาน้ำมัน
ใหม่ กำลังทำอยู่
มาใช้เองได้ราคาที่ถูกกว่าราคา
จะใช้เวลานานไหมครับ
ไม่นานผมเขียนไปเสร็จแล้ว
จำหน่ายหน้าปั๊ม ก็สามารถดำเนินการได้ตามหลักเกณฑ์ของกฎหมาย เมื่อภาระต้นทุนน้ำมันของผู้ประกอบการลดลง ก็จะอ้างต้นทุนค่าขนส่งแพงไม่ได้
ที่เขียนไปเมื่อวานใช่ไหมไม่มีครับ
และนำไปสู่การปรับลดราคาของสินค้าตามมาด้วย
กองทุนน้ำมันนี้ยังช่วยในการดูแลราคาน้ำมันได้อีกนานไหมครับเพราะว่าตอนนี้เห็นว่ามีภาระสูง
ซึ่งเป็นการลดภาระของประชาชนได้อีกทางหนึ่ง นายพีระพันธุ์ได้ระบุด้วยว่า
ให้ฟัง
ใช้เวลาร่างกฎหมายฉบับนี้มาตั้งแต่เดือนเมษายน 2567 หลังจากที่ได้ข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับต้นทุนราคาน้ำมันที่มีการกำหนดให้ผู้ค้าน้ำมันต้องแจ้ง
เรื่องการดูแล เรื่องราคาน้ำมัน ตาม ตั้งแต่ต้น เรามีการตั้งกองทุนน้ำมัน
ราคาเป็นครั้งแรกในรอบ 50 ปี
แล้วก็ ไม่มีกฎหมาย
และคาดว่าการตรวจสอบร่างกฎหมายฉบับนี้จะเสร็จสมบูรณ์
นะครับเรามีกฎหมาย
ได้ภายในปีนี้
รองรับฐานะกองทุนน้ำมันเป็นตามกฎหมาย
พร้อมๆกับ การทำกฎหมายการกำกับดูแลการติดตั้งระบบไฟฟ้าโซลาร์เซลล์บนหลังคาบ้าน
นั้นเรา ตอน 2562 เนี่ย คำสั่งล่าสุดที่ใช้ดำเนินการคำสั่งนายกรัฐมนตรี
ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่กำหนดไว้ในนโยบายของรัฐบาลด้วย
ใช้ในคำสั่งนายกรัฐมนตรี
และขอให้เชื่อมั่นว่าตนเองนั้นจะเร่งผลักดันกฎหมายทั้งสองฉบับนี้
ก่อนจะมีกฎหมายปี 62 เนี่ยเราใช้คำสั่งนายกที่ 4/62
รวมทั้งกฎหมายด้านพลังงานอื่นๆของประเทศให้มีผลบังคับใช้โดยเร็วที่สุด
ในคำสั่งนายกที่ 4/2547 เนี่ยอำนาจทางการ
เพื่อให้เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน และเพื่อให้ภารกิจเรื่องของการรื้อลดปลดสร้าง
ดูแลตรึงราคาหรือรักษาราคาน้ำมันได้
สร้างระบบพลังงานไทยให้เป็นความมั่นคง เป็นธรรมยั่งยืนเกิดขึ้นได้อย่างเป็นรูปธรรม ซึ่งถือว่าเป็นนโยบายที่พรรครวมไทยสร้างชาติ รวมทั้งนโยบายของรัฐบาลนี้พยายามผลักดันมาโดยตลอด
กฎหมายเนี่ยเราต้องร่างให้เต็มที่ก่อน แล้วก็เดี๋ยวระหว่างตรงนี้ก็มาตรวจสอบ ผมออกแล้วก็เรื่องนี้เป็นบันไดขั้นที่3ผมเคยบอกว่าผมจะมีบันได5ขั้น วันที่บอกเสร็จไป2ขั้น วันนี้ขั้นที่3เสร็จแล้วครับ แล้วก็จะเดินหน้าสู่ขั้นที่5ขั้นสุดท้ายเพื่อสร้างความมั่นคงด้านพลังงานและความเป็นธรรมในการจำหน่ายราคา น้ำมันเชื้อเพลิงและก๊าซให้กับพี่น้องประชาชนต่อไปในอนาคตครับ